สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และไพ่และก็ สิบสอง ราศีค่ะ ช่อง The Tarot of the Prince นะคะ ตอนนี้ก็ทยอยลง สิบสอง ราศีให้แล้ว ท่านใดเข้าไปรับชมและกดติดตามก็ขอขอบคุณมากๆเช่นเดิมนะคะ The Tarot of the Prince ค่ะ ในวันนี้เช้าๆแบบนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เปิดไพ่มาเป็นสามถ้วยค่ะ ความสุขนะคะ ความสนุกสนาน ความรื่นเริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน พลังงานของทุกคน energy พลังงานดีมากๆเลย ความจริงบางสิ่งบางอย่างกำลังจะปรากฏ คือความสุขจากสิ่งที่เราเป็นอะสำคัญมาก ไม่ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้น เกิดความไม่สบายใจ ความเศร้า ความทุกข์ ฟื้นฟูอะไรอยู่ก็แล้วแต่ แต่ว่าความสุขมันเกิดขึ้นกับตัวคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสูญเสียความสุขของตัวเองไป จงกอบโกยหาความสุขให้กับตัวเองในทุกๆด้าน ด้านไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบแล้วคุณมีความสุข และความสุขบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้ามา เพราะว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้นัดเจอนัดพบกับใครบางคนเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าความรื่นเริงความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าได้ออกเดทนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะได้เตรียมสละโสดด้วยนะคะ สละโสดกับใครบางคนที่รอคอยมานานแสนนาน หรือว่ากำลังได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ หรือว่ากำลังได้พบเจอเพื่อนปะเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ พบเจอกับใครในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ ก็ให้คุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ คุยกันแบบเพื่อนเรียนรู้กันไปก่อนค่ะ นี่คือพลังงานของ Soul Connection Soulmate พลังงาน Soulmate เพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขล้วนๆเลยที่คุณกำลังที่จะได้รับในเรื่องราวของความรักทุกคนกำลังได้เจอเนื้อคู่จริงๆ เป็นเนื้อคู่และเป็นเนื้อคู่ที่มาจากบุพเพสันนิวาสของตัวคุณและตัวเขา เป็นเนื้อคู่ที่มาจากพรหมลิขิตที่คุณและเขาสร้างกันไว้ในอดีตชาติที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่ายังไม่เจอ คุณกำลังได้เจอ เพราะว่านี่คือ sign จาก Earth Sign แล้วก็ Nature Sign ที่กำลังส่งให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังมีเนื้อคู่เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต partnership เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณอาจจะเจอใครที่เขาเป็น soulmate แบบ เป็นเพื่อนเฉยๆก็ได้ แต่รู้สึกว่าชอบ แต่ว่ามันพัฒนาไปต่อในอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องไม่ฝืนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่ฝืนไม่พยายาม ใช้ความรู้สึกของการบ่มเพาะ ถ้ารู้สึกว่าชอบ ชอบเฉยๆแต่มันไปต่อไม่ได้มันก็คือไม่ได้ค่ะ มันก็คือคงความเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นนี่คือความสุขอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น รับรู้ในพลังงานของความสุขมากแล้วก็มากที่สุดมากๆกับทุกคนในตอนนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกใจฟูอยู่นะ ถ้าคุณกำลังรู้สึก เหมือนฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ เหมือนกำลังได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง เหมือนคุณกำลังมีสัมผัส sixth sense บางอย่างในเดจาวูเกิดขึ้น มันคือทรายสัญญาณบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างจาก Soul Connection นั่นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยาก enjoy ออกไป กับเพื่อน นะคะ ออกไป enjoy กับใคร คุณก็ออกไป enjoy ได้เลย บางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์ที่จะ ได้ ออกไปพบเจอใคร แบบไม่ทันตั้งตัว บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอใคร หรืออาจจะอยู่ๆก็ได้นัดเดทนัดเจอเพื่อนกระทันหันแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่คุณกำลังที่จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังบ่งบอกให้คุณได้จงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดในทุกๆเรื่อง อะไรมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกฝันถึงอะไรแปลกๆในช่วงช่วงนี้ อาจจะรู้สึกว่ามีอะไรพิเศษบางอย่างให้กับตัวเอง อาจจะมีอารมณ์เรื่องของความอ่อนหวั่นไหว อารมณ์ความนอยกับตัวเองในช่วงนี้นะคะ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ขอเรื่องด่วนข่าวด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เรื่องด่วนข่าวด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Page of Cups นะคะ คือ คุณกำลังรอสิ่งใหม่ๆในชีวิตอยู่ คุณกำลังอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอยู่ คุณ คุณกำลังมีสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆอะไรในชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณได้รู้สึกว่าใช้ ความคิดสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเอง ให้ใช้เสียงเพลง ใช้ธรรมชาติ ใช้น้ำ ใช้ อารมณ์ความสุขของธรรมชาติอะค่ะ นำพาให้คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็การตัดสินใจ ถ้าคุณกำลังรู้สึกที่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันเป็นอารมณ์ไหนก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ต้องการสื่อถึงคือคุณกำลังขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการ enjoy ในชีวิต การออกไปเดทก็ต้องแต่งตัวสวยๆ หรือว่าการไปพบเจอการเดินทางไปข้างนอก ก็ต้องแต่งต้องแต่งตัวดูดี มีไลฟ์สไตล์ มีเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองนะคะ คือสร้างสร้างสีสัน passion อะไรใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ และคุณดึงดูด สิ่งใหม่ๆเข้ามา และดึงดูดคนที่เป็นเหมือนคุณเข้ามา energy พลังงานเดียวกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นความรักนะคะ หรือว่างานใหม่ที่คุณรอคอย งานใหม่ก็ต้องเป็นงานใหม่ที่เป็นงานใหม่ที่ที่เป็นตัวตนของคุณ หรือว่าทำงานอิสระก็ต้องเป็นงานที่เป็นตัวตนของคุณ เป็นความสุขของคุณแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะคะ ที่มันกำลังออกมานะคะ เพราะว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในชีวิต คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยมั่งคั่งทุกคน คือทุกท่านกำลังมองหาความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิต คุณกำลังได้ออกสู่โลกที่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้อารมณ์ความรู้สึกของเราอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงกำลังจะเกิดนั่นเกิดขึ้นนั่นก็คือการเงินการงานที่ได้มาจากความภาคเพียรเพียรพยายามน้ำพักน้ำแรงจริงๆ ได้มาจากการสร้างการหาการลงทุนและไอเดียใหม่ๆความรักเหมือนกัน คุณจะได้ความรักที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็เป็นจริง แต่ใช้เวลาในความสัมพันธ์ บ่มเพาะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็หลักการเหตุผล แล้วก็ความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่รู้สึกเบื่อๆ รู้สึกนอยกับตัวเอง หรือว่ารู้สึกมันคาดหวังกับอะไรบางเรื่อง แต่ขอให้คุณใจเย็นไว้ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้มานั้นคือ มันได้มาจาก จากสิ่งที่คุณตัดสินใจในวันนี้ จากสิ่งที่คุณกำลังทำในวันนี้แหละ กับสิ่งที่คุณกำลังก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆในวันนี้แหละ และก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ติดต่อสื่อสาร ได้ตัดสินใจกับอะไรบางเรื่องนะคะ เรื่องราวของการติดต่อสื่อสารการพูดคุยกำลังจะเกิดขึ้น การเปิดใจการเจรจาในบางเรื่องกำลังจะเกิดขึ้น ถ้ามีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยากพูดคุยอยากปรึกษาหารือ ปรึกษาหารือพูดคุยกับใครที่เขารู้สึกว่า มีหลักการ มีเหตุและผล มีความเป็นผู้ใหญ่กับคุณ อาจจะเป็นพ่อ อาจจะเป็นเพื่อนที่เพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงอะ บางอย่างค่ะจะนำคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณ การติดต่อสื่อสาร การเจรจา การได้รับข้อความ การเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นด้วยสำหรับบางท่านนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังได้รับข่าวดีจาก สิ่งที่คุณตัดสินใจ Devil คุณกำลังได้รับข่าวดีในเรื่องของการออกเดินสู่สิ่งใหม่ๆ เช่นการเดินทาง การได้โปรเจกต์ใหม่ การได้วางแผนอะไรใหม่ๆ เรื่องของการเงิน การวางแผนอะไรใหม่ๆในการใช้ชีวิตของตัวคุณเอง แต่ก็ต้องระวังปีศาจเช่นกัน เพราะว่าปีศาจมาแล้วค่ะ Devil ปีศาจอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เช่นเรากำลังหมกมุ่นอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเก่าๆเดิมๆ มันก็จะเกิดเรื่องของอะไรเก่าๆเดิมๆ สุขภาพร่างกายที่เราไม่ดูแลตัวเองอย่าง อย่างสม่ำเสมอเลย ก็เกิดการเจ็บป่วยที่เป็น เอ่อ อะไรเดิมๆได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย ระวังสแกมเมอร์คนไม่ดี มิจฉาชีพ ออฟไลน์ ออนไลน์นะคะ ปีศาจสิ่งเสพติดอะไรไม่ดี มันกำลังจะเข้ามา มันอาจจะเป็นแบบ เราอาจจะรู้สึกว่าใช้สัญ เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ รับรู้สัญชาตญาณอะไรมัน มันหวาดระแวงได้ในช่วงเนี้ย นั่นแหละ คือสัญชาตญาณที่กำลังบอกคุณว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ดูก่อน มองหลักการ มองเหตุและผลก่อนว่ามันควรที่จะเป็นไปอย่างไรนะคะ หรือว่าปรึกษานะคะ โทรหาเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อะไรเก่าๆวนเวียนกลับมาให้คุณได้ ทบทวนให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้วางแผนให้รอบคอบค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการตัดสินใจ เปิดเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำยังไงดีนะนะคะ จะ จะไปต่อดีไหม จะทำยังไงดี รู้สึกว่ามันจะต้องแบบ เอ๊ะ หรือว่าทำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกตึงไปหมดเลยกับตัวเอง เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ คุณสามารถทำได้ คุณสามารถจัดการได้ คุณสามารถวางแผนใหม่ได้ คุณสามารถ create ตัวเองได้ คุณสามารถสร้างตัวเองได้ ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ยิ่งสร้างได้เยอะมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้กอบโกยในเรื่องของการเงินได้มากเท่านั้นนะคะ จะใช้จ่ายอะไร จับจ่ายใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังให้ดี คิดทบทวนก่อนนะ มีเหตุและผลก่อนนะ ควบคุมตัวเองให้ได้นะคะ มีรายรับเข้ามาก้อนใหญ่ก็มีรายจ่ายออกไปก้อนใหญ่ เอ๊ะ แล้วเราจะจัดการรายจ่ายเราของเรายังไงดีนะ ให้มันลดลง เพิ่มรายรับยังไง เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ รายรับเข้ามา แล้วก็ได้เกณฑ์ที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จ็อบเสริม อาชีพเสริมแบบนี้นะคะ แล้วก็จงหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองไว้ ใครเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะ ต้องระมัดระวังนะ ใครเข้ามาแบบใช้คำพูดหวานล้อมเจรจา อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก เก้าเหรียญนะคะ คือ คุณกำลังเหมือนกับว่าหลายๆท่านมีความสุขกับตัวเองมากๆ ในตอนนี้ทั้งความสุข ทั้งความสนุกสนาน ทั้งความโสดนะคะ ได้ทั้งเงินมา ได้ทั้งงานมา ได้กอบโกยกับสิ่งที่อยากจะทำ อยากจะทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทองในช่วงช่วงนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกสนุกกับการเงินแล้วก็การงานอยู่นะ ลุกฮึบขึ้นมากับการเงินด่วนเลยค่ะ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือว่าสิ่งของชิ้นใหญ่นะคะ สมมติว่ากำลังผ่อนรถหมดละอะ กำลังจะหมดรถละ มีอะไรที่จะต้องแบบ พักไว้ก่อนไหมนะคะ หรือว่าจะแบบ เอ๊ะ จะ ซื้ออะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะวางแผนชีวิตยังไง คือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงมากขึ้น สร้างฐานะให้ร่ำรวยมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการเงินเลยนะคะ การเงินที่ มีเข้ามาหลายๆทาง การเงินที่โฟลว์ขึ้น การเงินที่ร่ำรวยมากขึ้น ดูดีมากขึ้น คือทุกสิ่งอย่าง คือมัน มันจัดการ มันวางแผนมาแล้ว มันคิด มัน create มาแล้ว มันอดใจรอกับสิ่งบางอย่างแล้ว เพราะคุณจะได้เงินที่มากขึ้น รายรับที่มีเข้ามามากขึ้น แล้วก็รายจ่ายที่น้อยลง แต่ก็ต้องวางแผนดีๆค่ะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้สนุกสนานกับการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ทานเยอะมากไป สมมตินะคะ ทานเยอะมากไป แหม ช่วงนี้ทุเรียนใช่ไหมคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ทานเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ จับจ่ายไปใช้สอยไป อ่ะ อยู่ๆ เงินก็เริ่มน้อยลงนะคุณก็สามารถที่จะทำงานเพิ่มขึ้นได้ เขาเรียกว่ามีรายรับรายจ่ายที่เท่าเทียมกับ เอ่อ เท่าเทียมกับการ เอ่อ มีรายจ่ายเท่าเทียมกับรายรับแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้รู้สึกโฟลว์จริง แต่ว่ามันก็อาจจะสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไป อาจจะต้องแบบจัดวางแผนใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ มันมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องราวของความรักค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจกับ ในเรื่องของการเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามั่นใจกับอะไรก็ลุยได้เลยนะคะ เรื่องของการงานการเงินยิ่งยิ่งจับต้องได้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ทำงานเป็นจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเนี่ยโหคุณจะยิ่งรวยเร็วร่ำรวยมากขึ้น แต่การรวยเร็วนั้นนะคะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆนะ ไม่ใช่ได้มาจากโชคฟลุกในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ได้มาจากการสร้างสร้างเนื้อสร้างตัว การเก็บการออมของตัวเองจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณสนใจเรื่องของการลงทุนการเรียนรู้เรื่องของการเงินคุณก็ได้มีเงินมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คุณต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง แล้วก็ ยิ่งมีเงินไปต่อยอดกับบางเรื่องเท่าไหร่นะ ในเรื่องธุรกิจก็ยิ่งจะทำให้มีเงินไหลเข้ามามากขึ้นนะคะ การคุยการเจรจาในช่วงนี้นะคะ การหา passion อะไรใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ บางอย่างต้องใจเย็นหน่อยค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบางเรื่องที่ยังไม่ถึงเวลา บางเรื่องที่อาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจนะคะ มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเอ่อ การวางแผนอะไรบางเรื่อง เชื่อว่า เชื่อว่าหลายท่านเข้าใจเหมือนกับว่ารอคอยจดจ่อกับเรื่องของการเงินแล้วก็การงานอยู่นั่นเองนะคะ คือในช่วงนี้คือจะทำอะไรต้องระมัดระวังคิดให้รอบคอบนะคะ แล้วก็บางอย่างอาจจะหมดไฟ เบิร์นเอาท์นะคะ เหนื่อยมากเลย นู่นก็ไม่ดี คิดอะไรก็ไม่ออก โปรเจกต์ก็ไม่ออก จงหาสิ่งที่ทำให้คุณแบบมีพลังมี passion นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ตัดสินใจที่จะรับนัด รับเจอ รับการเจรจาแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นการงานหรือว่าธุรกิจ หรือว่าการคุย การสื่อสารอะไรบางสิ่งอย่างที่มันกำลังติดขัด แต่ถ้ารู้สึกว่าอ่ะคิดมาดีละจะพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ พูดแข็งไปก็ไม่ดีนะคะ อาจจะต้องลดความซอฟอะไรลงมาหน่อยแบบนี้เช่นกันก็จะมีเกณฑ์ทางออกที่ดีมากๆเลย ก็ระวังเรื่องของคำพูด แล้วก็ข่าวดีการเฉลิมฉลองบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สี่ไม้เท้าอะไรบางอย่างก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะได้ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ เช่นรอคอยที่จะเริ่มต้นของการงาน การเติบโตเรื่องของธุรกิจ คืออาจจะทำธุรกิจใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าการได้ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ คือต้องใช้พลังใช้ไฟกับตัวเองแล้วก็ปรึกษาด้านกฎหมายสัญญงสัญญาอะไรให้ดีถ้าทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการออกเดทพบเจอพบรักกับคนที่ใช่แบบนี้ก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน หรือว่าบางท่านมันเหมือนกับว่าสุกงอมในความสัมพันธ์บางอย่างแล้ว แต่ว่า รอคอยจังหวะที่จะได้ เฉลิมฉลองมั่นหมายหรือว่าแต่งงานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำโยกย้ายกับอะไรเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆค่ะ แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจแต่อยู่ที่คุณเริ่มนะคะ ถ้ามีใครมาจีบมาชอบมากเกินกว่าสองคนหนึ่งในนั้นต้องเป็นคนที่เป็น toxic เป็นประเด็นที่ อะไรที่คุณต้องตัดจบกับอะไรที่แบบเหมือน เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นแค่ passion แต่ไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยว่า จะยังไง เพราะว่าคนที่ใช่มันจะไม่ยากไม่ง่าย แล้วเขาจะดูแลและปฏิบัติกับคุณอย่างดีมากๆเลยนะคะ แต่ ถ้าบางเรื่องที่มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับว่าเป็น เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดหลงไหล passion แบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆ แล้วก็พอระยะผ่านไปมันอาจจะทำให้รู้สึกว่า อืม เดิมๆเฉยๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานธุรกิจ คุณกำลังได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับความอุดมสมบูรณ์ความ abundance นี่คือ Ten of Cups ค่ะ กำลังจะเกิดขึ้น หลายๆท่านมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจ say yes ตกลงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ หลายๆท่านมีเกณฑ์ say yes ที่จะได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ แล้วก็ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนในเรื่องของการงานการเงิน แล้วทำให้คุณมีชีวิตที่ คืออุดมสมบูรณ์ไปทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นความสุขการใช้ชีวิตการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของ การ เหมือนกับผ่อนบ้านหมด ผ่อนรถหมดแล้ว คือมันทำให้รอจังหวะนั้นของชีวิต เพราะหลายๆท่านรอคอยแบบทำงานอย่างหนักหน่วงมากเลย เก็บเงินอย่างเยอะมากๆ เพื่อที่จะได้ผ่อนบ้านหมด ผ่อนบ้านหมด ผ่อนรถหมดนะคะ เพื่อที่จะแบบเกิดความสมดุล อุดมสมบูรณ์กับตัวเองขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เหมือนกับว่ามันเติมเต็มกับอะไรบางอย่างกับตัวเองนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าปลดหนี้ปลดสินนะคะ แล้วก็เป็นอิสรภาพด้านการเงิน อิสรภาพในด้านของชีวิตนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน แต่ว่าต้องอดใจรอหน่อยนะ เพราะว่ามันมีสิ่งลบๆเข้ามาหลอกล่อใจมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาขอคำยืนยันกับไพ่สำรับนี้ค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ สามดาบ ต้องระวังนะสุขภาพ ระวังสุขภาพของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวล ความเครียด ความเศร้า หัวจงหัวใจนะ ออกกำลังกาย หมั่นใส่ใจดูแลร่างกายตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจิบน้ำบ่อยๆ หรือว่าถ้าตัวเราอยู่ไกลน้ำ เราก็ต้องมีกระบอกน้ำ หรือว่าแก้วน้ำ ขวดน้ำอยู่ใกล้ๆ จิบไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขาดน้ำ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกหิวน้ำ นั่นแหละร่างกายคุณขาดน้ำ ก็ทำให้ระบบทุกอย่างข้างในมันรู้สึกพัง อักเสบ เกิดความร้อนในร่างกายนะคะ คือไม่ดูแลหัวใจตัวเอง ปล่อยให้ ไขมันพอกอะไรแบบนี้เรื่อยๆ ลดไขมันลดน้ำตาลลง แล้วก็ไม่ออกกำลังกาย ก็ใส่ใจเสี่ยงในเรื่องของการ เรื่องของหัวใจ เลือดไม่สูบฉีดนะคะ แล้วก็ระมัดระวังอุปสรรคด้วยที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคของความ ความรัก บางทีบางครั้ง หลายๆท่านโฟกัสการงานก็การงานการเงินไปเลย ความรัก ถ้ายังไม่ถึงเวลาคุณก็สามารถที่จะแบบ ปล่อยวางไว้ก่อน เพราะว่าความรักมันอาจจะเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วก็ถ้าเป็นความรักที่มีอุปสรรคกัน เกิดความเจ็บความเสียใจ เกิดความทุกข์ระทมทรมาน คุณตัดจบได้เลยค่ะ แปดดาบ มันจะมีอะไรเก่าๆที่วนเวียนกลับมาให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณต้องแบบ ปิดกั้นความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ จงปิดกั้นความรักที่ดี ต้องเป็นความรักที่มีเราและเขาสองคน ไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นคุณ เด็ดขาดตัดจบเลย เพราะว่าคุณเจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ ชีวิตความรักอยู่ที่คุณตัดสินใจ Queen of Wands ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณกำลังที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองค่ะ ทั้งการงานการเงินชีวิตที่อิสรภาพ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็การออกเดทครั้งใหม่ การได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจ แล้วก็เกิดมาจากความสามารถของคุณด้วยนะคะ passion แรงบันดาลใจสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่มันเป็นแบบสิ่งลบๆเกิดขึ้นนะคะ จงมีไฟมีพลังให้กับตัวคุณเองทำงานเยอะมากไปนะ เหนื่อยมากไป ก็ร่างกายเราก็พังเจ็บป่วยนะคะแปดเหรียญโฟกัสกับตัวเองนะคะ แล้วก็โฟกัสกับปัจจุบันโฟกัสกับการงานการเงิน เพราะว่าคุณจะ success ประสบความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การงานการเงินของคุณกำลังพุ่งมากๆเลยตอนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากหยิบจับอะไรอะไรเพิ่มเติมทำอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าได้มาจากความสามารถของคุณความเก่งของคุณด้วยเช่นกันนะคะโฟกัสโฟกัสการงานก็ได้งานที่ดีกว่านะคะแล้วก็มีเงินที่ดีกว่าด้วยโฟกัสการเงินก็ยิ่งร่ำรวยมั่งคั่งได้เลยนะคะแล้วก็เตรียมเผชิญกับอะไรบางอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ข่าวดีอะไรบางอย่างกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณโอกาสใหม่ๆการติดต่อสื่อสารหรือว่าการได้เหมือนกับมีโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณได้มีเงินมีงานที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าเป็น Prince of Swords นะคะแล้วก็เตรียมเผชิญกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครที่เป็นชาวธาตุลมธาตุไฟ ธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินหรือว่ามีอะไรที่เป็นชาวธาตุลมอะค่ะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นก็ มีสติมีสมาธิกับตัวเราเองเสมอนะคะจะคุยจะเจรเจจะเจรจาอะไรก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดการคุยคือบางทีบางครั้งเหตุผลของเราหรือว่าคำพูดของเราพูดออกไปฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าจะงงหรืออาจจะเป็น เขาตีความหมายเป็นอีกแบบหรือว่าการพูดแข็งไปตรงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดีเหมือนกับว่าเหตุผลบางทีบางครั้ง มันต้องแชร์แชร์มันต้องแฟร์ในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม คือต้องกล้าที่เปิดใจกล้าที่จะคุยกันจริงๆอะค่ะอาจจะคุยกับทีมงานอาจจะคุยกับ ลูกน้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าบางท่านเป็นผู้นำเป็นเจ้านายนะคะ แล้วก็ การเผชิญหน้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างยังไม่ทันได้ตั้งตัวก็เรื่องของอารมณ์ความอีโก้ความใจร้อนค่ะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ขอออราเคิลค่ะสำหรับนี้ค่ะ ขอ Oracle Card สำหรับนี้ Career เรื่องของการงานที่ต้องโฟกัสนะคะ การเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะคะ Wealth ค่ะ เงินจะได้มาจากงานที่ทำ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมากๆเลยในช่วงนี้ มีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้น ถ้าคุณกำลังลงทุนแล้วก็ใส่ใจกับตัวเองนะคะ ด้วยความ ด้วยความมากความสามารถจะทำให้คุณ success ประสบความสำเร็จ แล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Ring ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอพบรัก มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดนะคะ หลายๆท่านเลย ได้พบเจอเนื้อคู่คู่แท้คนที่ใช่เข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความสุขความอุดมสมบูรณ์ในความรัก แต่เป็นความรักที่รักเดียวใจเดียวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้ say yes ตัดสินใจกับทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นคนที่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ success ประสบความสำเร็จได้ มีแค่คุณคนเดียวนะคะ และคู่ชีวิตอ่ะก็จะต้องเป็นอะไรที่เข้ามาตอบโจทย์ของกันและกันนะคะ คุยกันได้ปรึกษากันได้เข้าใจกันทุกเรื่อง เชื่อใจกันให้เกียรติกัน แล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาพูดคุยกันทุกอย่างไม่มีปิดบังนะคะ ก็คือเปิดใจกันทุกเรื่อง เปิดเผยกันทุกเรื่องนั่นเองค่ะ นั่นคือความสัมพันธ์แล้วก็ความรักที่เป็นคู่แท้ แล้วก็การใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกัน เพราะว่าเรามีการปรับ การปรับอะไรอยู่เสมอค่ะ ชีวิตเราตื่นมาก็ต้องปรับนู่นปรับนี่อยู่เสมอใช่ไหมคะ อารมณ์เอ่ยความคิดเอ่ยความรักก็เหมือนกัน การปรับการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอทุกคน success ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ